สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้เฮามากินผัดกะเพราหมูกรอบไข่ดาวกันค่ะ มาเบิ่งค่ะทุกคน หมูกรอบยั่วๆ นะคะทุกคน นี่ คำใหญ่ๆ โตๆ ตบมือละ แซ่บ กะเพราหมูกรอบร้านนี้ก็คือแบบว่า เป็นที่หนึ่งในดวงใจในบุรีรัมย์เลยนะคะ อร่อยที่สุด ถ้าร้านนี้ปิดก็คือไม่รู้จะหากินที่ไหนแล้ว ดูค่ะพี่น้อง อันนี้จริงๆ บ่ได้เยอะขนาดนี้นะคะ น้อง Nunee ซื้อแบบที่เป็นกับข้าวมานำเนาะ มาเติมให้มันดูน่ากิน น่ากินนะคะ แต่จริงๆ ก็เยอะอยู่แล้วนะคะ ได้ประมาณครึ่งหนึ่ง หมูกรอบดีมากค่ะทุกคน มันแบบฉ่ำ มันแบบจุยซี่ เนื้อแบบฉ่ำมาก ดูได้เลยค่ะ ความฉ่ำ ความกรอบนี่ มันก็บ่แม่นหมูสามชั้นนะคะ มันน่าจะเป็นพวกสันคอหมูอย่างประมาณนี้เนาะทุกคน กรอบๆ แซ่บๆ ให้ฟังเสียงเฉยๆ นะคะ แซ่บ มาคำต่อไปทุกคน เอาแต่หมูกรอบเลยบ่ เบิ่ง เบิ่งค่ะพี่น้อง กินนำกันค่ะ มา หนึ่ง สอง สาม อยากให้ทุกคนได้ยินเสียงกรอบมากเลยค่ะ น้ำลายแตก <laughs> มาค่ะ มันต้องแบบนี้สิคะทุกคน หมูกรอบที่จริงใจ หมูกรอบที่ Nunee รักที่สุดในบุรีรัมย์นะคะ บ่มีร้านใดเทียบได้แล้วค่ะ ถึงจะเฮ็ดหมูกรอบที่เป็นหมูกรอบดีส่ำใดนะคะ แต่เอามาผัดก็จะบ่แซ่บส่ำอันนี้ค่ะ เขาเลือกใส่หมูที่เวลามันกรอบแล้วมันกรอบโดน นี่ผัดกะเพราหมูกรอบที่จริงใจสำหรับน้อง Nunee ใครอยากกินนะคะ คอมเมนต์ถามมาเลยค่ะ น้อง Nunee สิบอกว่าร้านใดนะคะ ทุกคนมาค่ะ อร่อยขนาดนี้ ไม่จำเป็นต้องกินคำน้อยๆ นะคะ กินคำใหญ่ๆ ปมๆ เลยค่ะ มันแซ่บอะ ไปสั่งรอบไหนก็คืออร่อยถูกใจตลอดนะคะ บ่เคยผิดหวังเลยร้านเนี่ย พูดตรงๆ อันนี้สั่งพิเศษพร้อมนะคะ เนี่ย เสียดาย อันนี้ก็จะเป็นไข่ขาวนะคะ อยากให้น้อง Nunee เฮ็ดคลิปแบบใด คอมเมนต์บอกได้นะคะ อันใดที่บ่มักเนาะ น้อง Nunee ก็ คันมันควรปรับ น้อง Nunee ก็จะปรับนะคะ ถ้าคันมันเป็นคาแรคเตอร์ของน้อง Nunee จริงๆ น้อง Nunee ก็จะเป็นตัวของน้อง Nunee แบบนี้ Nunee เป็นตัวของ Nunee <laughs> แซ่บ มันจุยซี่ มันจริงๆ มันแบบเนื้อมันชุ่มฉ่ำนะคะ กรอบทุกชิ้นที่มีหนัง มันทำมาได้แบบลงตัวเพอร์เฟกต์มากค่ะ สำหรับน้อง Nunee นะ มีชั้นเนื้อ ชั้นไขมัน แล้วก็ชั้นหนังกรอบนะคะ หนังกรอบที่ส่วนมันสิหายกรอบอะ มันโดนมาก แล้วถึงมันจะหายกรอบแล้วนะคะทุกคน แต่มันก็ยังแซ่บอยู่ค่ะ เพราะว่ารสชาติที่มันผัดมาก็คือแซ่บเยี่ยม หมูกรอบบางร้านมันจะเป็นแบบเซากรอบแล้วมันจะเหนียวแม่นบ่ แต่ร้านนี้เซากรอบแล้วบ่ได้เหนียวนะคะ มีความนุ่ม แล้วก็บางทีก็ ขนาดเซากรอบแล้วบางทีก็ยังมีความกรุบอยู่นะคะ ที่หนึ่งในใจอี Nunee ใหม่ พัชรี <laughs> มาเจาะไข่แดง เจาะไข่แดงค่ะ นี่ เขากำชับเลยนะคะว่า เอาไข่ดาวไม่สุก ความชอบ ฮ้อน ลืมตักน้ำมา โอ้ ชีวิต บ่เป็นหยัง เพื่อท่านผู้ชม เพื่อท่านผู้ชมนะคะ <laughs> เฮ้ย เบิ่ง เนี่ย แนมเห็นก็ฮู้เลยว่ามันแบบมีความเป็นไขมันเนาะ แต่มันก็จะมีเนื้ออยู่นะคะ <coughs> มันจุยซี่ มันดี มันไม่เลี่ยนค่ะ ประเด็น <coughs> ชิ้นนี้กรอบสุด กรอบนาน กรอบเยอะ เบิ่ง นั่งเว้ากับพี่น้อง นั่งกินแป๊บเดียวก็สิเบิดแล้วจ้ะ <laughs> ให้กินทุกวันยังได้ คันมีเงิน ถามว่าแพงติ บ่ <coughs> ราคาหมูกรอบร้านนี้คือจั่งราคากับข้าวทั่วไปนั่นล่ะค่ะ เพียงแค่ว่าน้อง Nunee สั่งพิเศษก็จะบวกเพิ่มนิดนึง แล้วก็ใส่ไข่ดาว บวกพิเศษก็ส่ำราคาไข่ดาวนั่นล่ะค่ะ <coughs> ผัดกะเพราหมูกรอบก็ราคาส่ำนี้ พิเศษนี่ ไข่ดาวนี่ มันแค้นนะคะทุกคน แค้น แค้นจริงๆ นะคะ บางคนบ่ฮู้ว่าแค้นภาษาอีสานคือหยังนะคะ แบบ <coughs> กินไปเยอะๆ แล้วทีนี้แบบว่า เราบ่ได้กินน้ำ เราไม่ได้กินน้ำนะคะ มันก็จะแบบติดคอนะคะ คนอีสานก็สิว่ามันแค้นนะคะ <coughs> มันบ่แม่นติดคอเด้ มันฝืดๆ อยู่ในคอนะคะ รู้สึกแบบกระหาย อยากจะกินน้ำให้มันฮองลงไป ประมาณนั้นล่ะเนาะ <laughs> เดาเอา นี่พี่น้อง เหลือส่ำนี้ ตอนนี้มีหนึ่งอย่างจะบอก <coughs> หนึ่ง โอ้ย สองอย่างเนาะ หนึ่ง แค้น สอง เผ็ด <laughs> แต่เผ็ดแบบสะใจ นี่ทุกคน กับข้าวที่ซื้อมา ตักใส่จานว่างหั้นนะคะ ที่กินว่างหั้น ประมาณ อ๋อ กัดลิ้น อ๋อ ประมาณ 4 ช้อนค่ะ ประมาณสี่ สาม โอ้ย สีเลย ก็ได้หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับกะเพราหมูกรอบนะคะ เฮาค่อยมากินให้เบิ่งใหม่เนาะ <coughs> เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิกินทุเรียนให้เบิ่งนำค่ะทุกคน รอติดตามเลย โอเคค่ะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้อง Nunee ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปค่ะ ขอบคุณค่ะ